อีหอยบัวแต่เจ้าด้วยว่า ประกวดงานธิดาดอยงานกาชาดจังหวัดน่าน บัว แต่มังกายบัวท่องเที่ยว ที่บัวยำประเทศไทยจังหวัดน่าน แต่หมังว่างานธิดาดอยงานกาชาดจังหวัดน่าน หรือว่าอีสานบัวมังว่า มิวเซียมิวเซียจังหวัดน่านนะน่าแต่นั่นอยู่ในตาบัวกว่านะ จุยเนี่ยซ่านะ อันนี้เผ่าอะไรจ๊ะ
เผ่ามง
อ๋อเผ่ามงเผ่ามงอ่าเป็นมงอะไรมงขาวหรือมงอะไรนะ
มงเขียว
อ๋อมงเขียว
เด่นเราเราเนี่ย
เดียวครับ มันจะมีถิ่นขมุลัวอันนี้เป็นชาติพันธุ์เดียวกัน
เราจะขอใส่แมสคิวแค่รอบที่หนึ่งเพราะรอบที่หนึ่งเราจะถือแค่ช่อดอกไม้แล้วก็เดินสวยๆนะคะเข้าใจไหมคะ หมายเลขฝั่งท่าน้ำหมายเลขลูกฝั่งหน้านะคะ
ทำไมถิ่นกับขมุคล้ายกันเลยนะแต่งตัว
เดียวครับ มันจะมีถิ่นขมุลัวอันนี้เป็นชาติพันธุ์เดียวกัน
เราจะขอใส่แมสคิวแค่รอบที่หนึ่งเพราะรอบที่หนึ่งเราจะถือแค่ช่อดอกไม้แล้วก็เดินสวยๆนะคะเข้าใจไหมคะ หมายเลขฝั่งท่าน้ำหมายเลขลูกฝั่งหน้านะคะ
สวยไหม
นะเขาไปเจบ้าเขาไปบ้า เออจ้างก็
ห้ามคอเอียง
เสียจวยโอแน่มุนาเสีย จังหวัดน่านงานกาชาดจังหวัดน่าน วันที่สิบสองมีนา
เอ็มพอเรา ที่มันมานี่นะคะ
วิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาน่าน คือบ้านสังกาขุนรังมนยอำเภอบ้านหลวง กล่าวสวัสดีคณะกรรมการที่เคารพ และพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ดิฉันเป็นผู้เข้าประกวดหมายเลข ยี่สิบเอ็ด ดิฉันชื่อนางสาวดวงชีวันแซ่เฮอ ชื่อเล่นชื่อน้องนาง มาจากหมู่บ้านร่มเกล้า ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลล้านนาน่าน ผู้ส่งเข้าประกวดอำเภอบ้านหลวง ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เราจะไปกันต่อกับสาวงามหมายเลข ยี่สิบสอง ค่ะ สาวงามจากชนเผ่าม้ง นางสาวเขมินทราอาชาธนกูล อำเภอปัวเป็นผู้ส่งเธอเข้าประกวดค่ะ
ในรอบนี้ยังคงให้กำลังใจโดยการมอบช่อดอกไม้แบบออนไลน์ได้อยู่นะครับเรียนเชิญทุกท่านในช่วงนี้ ท่ามกลางการให้กำลังใจของหัวหน้าส่วนราชการผู้แทนหน่วยงานและท่านผู้มีเกียรติหลายภาคส่วนเลยและก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเชิญสาวงามแนะนำตัวครับ
Nhớ trong ít种年纪个地灵家说的，那nóกูรู้เมฮูได้นะเสียงมัว กูมัวนุ่ยุ่งก็เจ้าชง กูย้อนดาวรู้ชอบประกาศเสียงนาน กูกูตั้งแต่อยู่กันดาวช่วงดาวรู้เจกันดาวมหาวิทยาลัยกรุงเทพคณะมนุษยศาสตร์เอกภาษาอังกฤษ อำเภอปัวซากุตัวชิตือเจ้ามัวนอ เรียนท่านคณะกรรมการและสวัสดีท่านผู้มีเกียรติพ่อแม่พี่น้องทุกคนค่ะ ดิฉันนางสาวเขมินทราอาชาธนากุล น้องอะตอมหมายเลข ยี่สิบสอง กำลังจะศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพ คณะมนุษยศาสตร์คณะมนุษยศาสตร์เอกภาษาอังกฤษ อำเภอปัวส่งเข้าประกวด และน้องอะตอมนะคะอยากจะขอกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องทุกคน ให้ช่วยเป็นกำลังใจให้น้องอะตอมในค่ำคืนนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับในหมายเลขล่าสุดนี้ที่เธอได้แนะนำตัวไปหมายเลข ยี่สิบสอง ครับไปต่อที่ผู้เข้าประกวดหมายเลขต่อไปเลยนะครับกรรมการให้คะแนนอย่างต่อเนื่องเลยคุณอ้อม
ใช่ค่ะ
ผู้เข้าประกวดหมายเลข ยี่สิบสาม ต่อเนื่องนะครับที่จะได้แนะนำตัวตามรูปแบบและการให้คะแนนของกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในกลุ่มผู้เข้าประกวดชนเผ่าม้งหมายเลข ยี่สิบสาม นางสาวเปรมศินีปทุมไพโรจน์นะครับอำเภอเชียงกลางส่งเข้าประกวดและพร้อมแล้วเชิญสาวงามได้แนะนำตัวกับทุกท่านเชิญครับ
Nhớ sông ít trồng nhà chỉ của tí đánh cha sợ đời chứ sinh sắp lời thọ hơi cho cho châu no châu ua đời no cú mua luôn bê hồ hay tìa dây sỉnh thọ cú tua đành tờ nên cầu tế tu chân ca cú tuôm hồ nò do อำเภอเชียงกลาง กราบเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพและพ่อแม่พี่น้องทุกคนดิฉันชื่อนางสาวเปรมศินีปทุมไพโรจน์ อำเภอเชียงกลางส่งเข้าประกวดขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะไปกันต่อค่ะสาวงามหมายเลขยี่สิบสี่ค่ะนางสาวน้ำฝนแสนเท้าค่ะอำเภอเวียงสาเป็นผู้ส่งเธอเข้าประกวดค่ะ
อยู่ในกลุ่มผู้เข้าประกวดจากชนเผ่าม้งในจำนวน สิบสาม ท่านเชิญครับ
ยอชงเดินบัวกูยอตุนไทยตัวหมายเลขหนึ่งกับเรามัวลุงเบหัวเกียเสิงทอย่อลูกสอพักดีธรรมเสิงนานตัวถ้าเชียงกันดาวย่อเจ้าเดาลูกเชียงกันดาว วิทยาลัยการอาชีพเวียงสาสาขางานธุรกิจค้าปลีกร้านสะดวกซื้อสมัยใหม่ มัวนึงทงเกาหยีชง อำเภอเวียงสายตุปาเชิงกากุตัว กราบเรียนท่านคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะดิฉันผู้เข้าประกวดหมายเลข ยี่สิบสี่ นางสาวน้ำฝนแสนเท้า อายุ สิบแปด ปีมาจากหมู่บ้านภักดีธรรมอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านกำลังศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยการอาชีพเวียงสาสาขางานธุรกิจค้าปลีกร้านสะดวกซื้อสมัยใหม่ อำเภอเวียงสาส่งเข้าประกวด ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เป็นอีกอำเภอหนึ่งที่มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายนะครับอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านประตูสู่จังหวัดน่านนะอำเภอเวียงสาหรือเวียงป้อไปต่อกันที่ผู้เข้าประกวดอีกสองท่านสุดท้ายแล้วนะครับคุณอ้อมครับหมายเลขยี่สิบห้าในกลุ่มผู้เข้าประกวดชนเผ่าม้งในการประกวดธิดาดอยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดน่านผู้เข้าประกวดหมายเลขยี่สิบห้านางสาวนิชการแซ่เท้าอำเภอทุ่งช้างส่งเข้าประกวดเชิญแนะนำตัวครับ
Nhỏ rong cho ý rong nè gì cứ tin nên cha sở đời sư sinh sắp lời thọ hải cho cho thơ cho thia cho cho nó cho ùa chùa lên xua tù đời nó cũng lúng bê hù ùa mò sảnh tho mua lú lú nhu cầu dị sông sở chế tuân đời lú giò na xùa sảnh nan tuôn tù ba xứ nga củ do âm thờ thung trang ùa sông đào. เรียนคณะกรรมการที่เคารพและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ดิฉันนางสาวนิชการแซ่เท้า ชื่อเล่นชื่อน้องมอ อายุ สิบแปด ปี มาจากบ้านน้ำสอดจังหวัดน่าน อำเภอทุ่งช้างส่งเข้าประกวดขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับมาจากอำเภอทางตอนเหนือของจังหวัดน่านสำหรับหมายเลขยี่สิบห้าครับ
และสาวงามหมายเลขสุดท้ายสาวงามหมายเลขยี่สิบหกสาวงามจากชนเผ่าม้งค่ะนางสาวน้ำฝนแซ่เฮอค่ะ คลินิกตาหมอนิกเป็นผู้ส่งเธอเข้าประกวดค่ะและนี่ก็คือยี่สิบหกสาวงามนะคะ
ในรอบหน้าจะมีเพียงสิบหมายเลขเท่านั้นที่ได้ไปต่อร่วมลุ้นไปด้วยกันอีกไม่นานเกินรอเราจะทราบผลแล้วขอเชิญแนะนำตัวครับ
Nhớ rằng ý chồng nhà chị cứ tin đến cha sở đời đời nó cũng mua luôn bê hô uan xìa mì sành ha do tuần sai tua đèn đào nên gầu trao mua luôn nóng nhu do cầu chua sông sở chỉ tuần đào lưu giò nát từ sành nan tua tu ba sáng ai của tôi nóng nói do คลินิกตาหมอนิกว่าช่างดาว สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวน้ำฝนซ่าเฮอ หมายเลขยี่สิบหกอายุสิบเก้าปี มาจากหมู่บ้านดอยติ้วอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่าน ผู้สนับสนุนส่งเข้าประกวดคือ คลินิกตาหมอนิกขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณนะครับนี่คือผู้เข้าประกวดทั้งยี่สิบหกหมายเลขคุณอ้อมครับเรามาทวนกันอีกครั้งหนึ่งผู้เข้าประกวดในปีนี้มียี่สิบหกท่านจากสี่ชนเผ่านะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะสำหรับยี่สิบหกสาวงามจากสี่ชนเผ่านะคะประกอบไปด้วยชนเผ่าถิ่นสองสาวงามชนเผ่าขมุสามสาวงามชนเผ่าเมียนแปดสาวงามและชนเผ่าม้งสิบสาวสาวงามค่ะซึ่งแต่ละชนเผ่าวันนี้นะคะเราก็จะมีรางวัลธิดา ประจำเผ่ากันด้วยนะคะ รวมทั้งหมดรางวัลที่จะเกิดขึ้นในค่ำคืนนี้ สิบ รางวัลด้วยกัน ซึ่งตอนนี้ค่ะคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิของเรานะคะทำงานกันอย่างหนักหน่วงกันเลยทีเดียวค่ะ
และนี่คือผู้เข้าประกวดในรอบตัดสินที่หนึ่งหลังจากผู้เข้าประกวดได้เดินมาให้ทุกท่านได้ยนโฉมถึงความงามคุณอ้อมครับมาดูถึงความงามของแต่ละชาติพันธุ์ที่นำเสนอให้ทุกท่านได้ติดตามกันในแต่ละปีนะครับทีมงานวันโฮมโดยได้รับมอบหมายจากทางจังหวัดน่านได้ทำหน้าที่ในการเป็นผู้จัดการประกวดมาอย่างยาวนานก็เพื่อเป็นการส่งเสริมความสมัครสมานสามัคคีความปรองดองความหลากหลายของชาติพันธุ์แต่เราอยู่อาศัยร่วมกันณจังหวัดน่านแห่งนี้ด้วยความสุขมาอย่างช้านานนะครับแข่งเรือลือเรื่อง
ค่ะ ค่ะ เมืองงาช้างดำแดนดินส้มสีทอง
จิตรกรรมวัดภูมินทร์ เรืองรองพระธาตุแช่แห้งนี่คือคำขวัญของการเชิญชวนทุกท่านมาแอ่วน่านทีมงานวันโฮมครับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดน่านศูนย์พัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูงจังหวัดน่านบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดน่านรวมถึงศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดน่านย้ำเรื่องของการมอบรางวัลขวัญใจชาวน่านในครั้งนี้หน่อยครับ
ค่ะสำหรับขวัญใจชาวน่านนะคะนั่นก็คือคะแนนจากทุกท่านนะคะสามารถจะให้กำลังใจให้คะแนนสาวงามได้ค่ะคะแนนนะคะหนึ่งร้อยบาทเท่ากับหนึ่งคะแนนนะคะซึ่งทุกท่านสามารถที่จะให้คะแนนสาวงามผ่านจุดจำหน่ายดอกไม้ทั้งหมดเก้าจุดด้วยกันค่ะคะแนนก็ขึ้นแบบเรียลไทม์ให้ทุกท่านได้สามารถเช็คและก็ตรวจสอบความถูกต้องได้เลยค่ะ
เสร็จสิ้นจากการแสดงทางวัฒนธรรมชนเผ่าชุดนี้เรามาประกาศผู้เข้ารอบสิบหมายเลขในการประกวดธิดาดอยและ
เธอเข้าประกวดค่ะ
เชิญสาวงามท่านแรกในกลุ่มผู้เข้าประกวดชนเผ่าม้งแนะนำตัวครับ
โยชงกุลุเบฮูไฟเงงเสงห้ากุนุยูกับจั่วชงตูทั้งอากุย่อสำนักงานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดน่าน สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวกนกวรรณ รัศกุลพัฒน์อายุ สิบเก้า ปี สำนักงานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ส่งเข้าประกวดค่ะ
ขอบคุณครับ ผู้เข้าประกวดท่านแรกของกลุ่มผู้เข้าประกวดชนเผ่าม้งไปต่อกันที่หมายเลขต่อไปนะครับผู้เข้าประกวดหมายเลขสิบห้า นางสาวนุชนาวรกฤตพร ผู้ส่งเข้าประกวดสำหรับสาวงามหมายเลขสิบห้าคือเครื่องเงินลำดวนครับ
Nhớ cho cụ lúc bây giờ tiền mày cũng sinh mua nhớ nhung cậu bao sông cứ chân là cụ cho mong nói ร้านเครื่องเงินลำดวนเหรอ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงนุชนาวพีรพร อายุ สิบสี่ ปีค่ะ ผู้สนับสนุนดิฉันในวันนี้คือร้านเครื่องเงินลำดวนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เราจะไปกันต่อที่สาวงามหมายเลข สิบหก ค่ะ นางสาวชดารัตน์แสนยางค่ะ อำเภอนาน้อยเป็นผู้ส่งเธอเข้าประกวดค่ะ
เชิญครับสาวงามจะได้ทักทายทุกท่านณลานรวมใจ และคุณผู้ชมทางบ้านที่ติดตามไลฟ์สดเชิญครับ
Nhớ cho của yo tuần trai tua cha nởกับเจ้า กูลุ่มไปหัวตา เป๋าแสงย่างกูม่วนน้องยองก่อช่างชอง ตูจ้างกังกูน้องโนยออำเภอนาน้อย สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชดารัตน์แสนยาง อายุ สิบเจ็ด ปี อำเภอนาน้อยส่งเข้าประกวดค่ะ
ขอบคุณครับอำเภอนาน้อยก็เป็นอำเภอทางตอนใต้ของจังหวัดน่านก็มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายนะครับแล้วก็มีประเพณีวัฒนธรรมที่น่าสนใจอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดน่านไปต่อกันที่ผู้เข้าประกวดหมายเลขสิบเจ็ดครับนางสาวนีรชาแซ่มัว ร้านที่นอนโฮมไอเดียทางเข้าสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดน่านส่งเข้าประกวดหมายเลขสิบเจ็ดจะได้แนะนำตัวต่อไปเชิญครับ
Nhớ rong đây trong này gì cái tên anh cha phong như sở đào thì thọ hỏi cho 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 nó cho ua để nó cụ lúc đây hôn giờ sành mùa từ tua để ráo cỏ xa muôn hô nhu cỏ chua sông sợi kế tuôn đà lú giò sỏ khỏe sành nan tua từ sáng ra của tua tròn hô nó yo ร้านบ้านโฮมไอเดียทางเข้าบขสน่านวัดชามดาว สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนีราชาแซ่มัว หมายเลข สิบเจ็ด อายุ สิบเก้า ปี มาจากบ้านสองแคว ตำบลสะเนียน อำเภอเมือง จังหวัดน่าน ผู้ส่งเข้าประกวด ร้านบ้านโฮมไอเดีย ทางเข้าบขสน่าน ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ เราไปกันต่อที่สาวงามหมายเลข สิบแปด ค่ะ สาวงามจากชนเผ่ามง นางสาวจิราพัฒน์สิริคุณนาสกุลค่ะ หยางซิลเวอร์เป็นผู้ส่งเธอเข้าประกวดค่ะ และช่วงนี้ทุกท่านก็ยังคงสามารถที่จะซื้อดอกไม้นะคะ เป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าประกวดได้นะคะ
คะแนนผมผู้เข้าประกวดแต่ละหมายเลขโชว์อยู่บนหน้าจอแสดงผลนะครับมาร่วมลุ้นรางวัล Popular Vote ไปด้วยกันเชิญสาวงามแนะนำตัวครับ
Nhớ xong ý chồng là sự cái tin chàng mong sửa trời ổn đê nó thọ hỏi chú cho cho nó cho ủa chú cho cho tu cha tử cú yêu thun chạy sông cao tua tranh đỡ cầu gì mua luôn bề dần đau chẳng cao mong chú sảnh ya sở kế đời lũ giò năng bê sảnh nan tua cú trình cần đỡ nhớ cho cái sông bê chuồn đời lũ chế cờ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ตัวเชิงกลางกูเตยออย่างซิลเวอร์ กราบเรียนท่านคณะกรรมการและสวัสดีท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวจิราพัฒน์สิริคุณนาสกุล จากบ้านศพเป็ดตำบลผาตออำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านกำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่สามมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ผู้ส่งเข้าประกวดอย่างซิลเวอร์ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับในผู้เข้าประกวดหมายเลขล่าสุดนี้ ไปต่อกันที่ผู้เข้าประกวดหมายเลขถัดไปนะครับในการประกวดรอบนี้สาวงามจะได้พบกัน ยี่สิบหก หมายเลขรอบหน้าแล้วนะครับที่จะคัดเลือกให้เหลือเพียง สิบ หมายเลขเท่านั้นผู้เข้าประกวดหมายเลข สิบเก้า นางสาวอาทิตยาแสนย้างนะครับอำเภอบ่อเกลือส่งเข้าประกวดเชิญแนะนำตัวครับ
Nhớ sông ý chồng nị gì cái tin anh cha đời nó cũng ya tuân sai tua đầy sao cầu chua mua luôn bề vô hay tiệt chi sảnh ya tua chang ca cú trong hò nò do อำเภอบ่อเกลืออัวช่องดาว สวัสดีค่ะ ดิฉันหมายเลขสิบเก้านางสาวอาทิตยาแสนยางอายุสิบเก้าปีอำเภอบ่อเกลือส่งเข้าประกวดค่ะ
ขอบคุณค่ะ เราจะไปกันต่อค่ะที่สาวงามหมายเลขยี่สิบสาวงามจากชนเผ่ามงค่ะนางสาวปิยรัตน์แสงโสงค่ะอำเภอเวียงสาเป็นผู้ส่งเธอเข้าประกวดค่ะ วันนี้สาวงามจะมาในชุดประจำเผ่าและรอบนี้ค่ะจะเป็นรอบที่สาวงามจะได้พูดคุยกับทุกท่านนะคะ
ขอบคุณคุณผู้ชมทางบ้านที่ติดตามไลฟ์สดทุกช่องทางทุกเพจด้วยตอนนี้ก็คลึกครื้นนะครับเชียร์กันในหลากหลายหมายเลขด้วยขอบคุณสำหรับกำลังใจเชิญสาวงามแนะนำตัวครับ
ค่ะ
Nhớ xong cho ý chồng là sự thì đi nên trang sở là cú yêu tuần chạy rong cao tua lại đó nên gạo mua lung bề hồ lù sỉnh sôngแต่สินอกูตต่อกระดาวเนื้อจะดาวรู้จิกระดาววิทยาลัยการอาชีพเวียงสากูตัวหน่อรู้ยอบ้านพักดีทำเสียงนานตัว ตูช้างกากูตัวโนนอย่ออำเภอเวียงสาอัวเจ้าดาว กราบสวัสดีท่านคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวเปียรัตน์แสนโสม มาจากหมู่บ้านภักดีธรรม ตำบลย่าหัวนา อำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่สถานศึกษา วิทยาลัยการอาชีพเวียงสา อำเภอเวียงสาผู้ส่งเข้าประกวดขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขณะนี้เป็นผู้เข้าประกวดในกลุ่มผู้เข้าประกวดชนเผ่าม้งนะครับ ต่อไปผู้เข้าประกวดหมายเลข ยี่สิบเอ็ด ครับ พบกับนางสาวดวงชีวันแซ่เฮอนะครับ อำเภอบ้านหลวงส่งเข้าประกวดก็เป็นหนึ่งใน สิบห้า อำเภอของจังหวัดน่านที่มีของดีอย่างมากมาย นอกจากการประกวดความงามของชาติพันธุ์แล้ว ท่านก็จะได้เห็นถึงความหลากหลาย ความงามในศิลปวัฒนธรรมในแต่ละอำเภอของจังหวัดน่าน สิบห้า อำเภอในงานประจำปีนี้ด้วย เชิญสาวงามแนะนำตัวครับ
Nhớ xong cho chó, cho nó cho uan cho cho chó nhiệt gì cái tin anh cha sinh sơ tu. Cú gia tung thái sĩ tư tuổi đến đại nâng cầu y. Cú mua nông bê hú ua cam ba seng ha. Cú sở kế bê lú giò đê lia tua. Cú đã tỏกันดานดาวรุมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนานาน ตูป้าสังกากุจรมนอยอำเภอบ้านหลวง กล่าวสวัสดีคณะกรรมการที่เคารพ และพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ดิฉันเป็นผู้เข้าประกวดหมายเลข ยี่สิบเอ็ด ดิฉันชื่อนางสาวดวงชีวันแซ่เฮอ ชื่อเล่นชื่อน้องนาง มาจากหมู่บ้านร่มเกล้า ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาน่าน ผู้ส่งเข้าประกวดอำเภอบ้านหลวง ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เราจะไปกันต่อกับสาวงามหมายเลข ยี่สิบสอง ค่ะ สาวงามจากชนเผ่าม้ง นางสาวเขมินทราอาชาธนกูล อำเภอปัวเป็นผู้ส่งเธอเข้าประกวดค่ะ
ในรอบนี้ยังคงให้กำลังใจโดยการมอบช่อดอกไม้แบบออนไลน์ได้อยู่นะครับ เรียนเชิญทุกท่านในช่วงนี้ ท่ามกลางการให้กำลังใจของหัวหน้าส่วนราชการผู้แทนหน่วยงานและท่านผู้มีเกียรติหลายภาคส่วนเลยก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เชิญสาวงามแนะนำตัวครับ
Nhớ xong ít chồng nhiệt gì cái tin anh cha sửa đời đời nó cũng lúc bê hu đến na sỉnh mùa cũng muốn nhung nhung của chưa sông cú nhớ đời lúc cho bà cản sỉnh nan cũng cú đã bao giờ cần đời trong đời lúc trẻ cần đời มหาวิทยาลัยกรุงเทพคณะมนุษยศาสตร์เอกภาษาอังกฤษ อำเภอปัวซากุตัวชิตือเจ้ามัวนอ เรียนท่านคณะกรรมการและสวัสดีท่านผู้มีเกียรติพ่อแม่พี่น้องทุกคนค่ะ ดิฉันนางสาวเขมินทราอาชาธนากุล น้องอะตอมหมายเลข ยี่สิบสอง กำลังจะศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพ คณะมนุษยศาสตร์คณะมนุษยศาสตร์เอกภาษาอังกฤษ อำเภอปัวส่งเข้าประกวด และน้องอะตอมนะคะอยากจะขอกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องทุกคน ให้ช่วยเป็นกำลังใจให้น้องอะตอมในค่ำคืนนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับมาในห้าอันดับแรกโดยไม่เรียงลำดับการนำมานี่นะฮะเริ่มต้นจากหมายเลขสามก่อนเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นางสาวสุภัสสรเจริญวัยครับ
หมายเลขเจ็ดค่ะ นางสาวปิยดาแซ่โฟงค่ะ
หมายเลขเก้านางสาวสาวิภาพลคชาครับ
หมายเลขสิบเอ็ดค่ะ นางสาวปันนิตา นางสาวปัตนิตาค่ะ วงศกุลพันธ์ค่ะ
หมายเลขสิบหกนะครับนางสาวชดารัตน์แสนย้างนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยนะครับก็มีหลายๆท่านได้ ติดตามถึงความงามแล้วก็เชียร์กันอย่างเต็มที่ก็ขอให้ทุกท่านได้มีความสุขอิ่มเอมใจกับการประกวดธิดาดอยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ด้วยนะครับ ทุกท่านครับต้องขอขอบพระคุณผู้ร่วมเดินทางกับเราในครั้งนี้แต่ละปีก็จะมีผู้ร่วมให้การสนับสนุน ในหลายๆภาคส่วนเลยนะครับเริ่มต้นจากการขอบพระคุณสำนักงานด้านความยั่งยืนและพัฒนาชุมชนจังหวัดน่านเครือเจริญโภคภัณฑ์หรือ ซี พี ครับ
ขอบคุณคุณเชิดชู คุณสุภวรรณเต็งไตรรัตน์ค่ะ
ขอบคุณสโมสรโรตารี่น่านครับ
ขอบคุณห้างหุ้นส่วนจำกัดชัยวัฒน์ออโต้แม็กค่ะ
ขอบคุณห้างหุ้นส่วนจำกัดรุ่งศิลป์ ดอท คอม กรุ๊ป
ขอบคุณร้านรุ่งเรืองซัพพลายค่ะ
ขอบคุณร้านนิวไทยโพล่า
ขอบคุณร้านน่านก๊อปปี้แอนด์เซอร์วิสค่ะ
ขอบคุณอู่ช่างพันครับ
ขอบคุณร้านหมีกราฟิกดีไซน์